สิงคโปร์สุดแขยงฮุนเซนค่ะ แห่ขับกัมพูชาออกจากอาเซียน ยุลาว-เหงียน-ไทยยึดประเทศค่ะ จากข่าวที่ลอเรนซ์ วองนะคะ นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ ได้มีการเรียกร้องให้ไทยและก็กัมพูชาใช้ความอดทนอดกลั้น แล้วก็ยึดหลักการเจรจาอย่างสันติ ในการแก้ไขข้อพิพาทบริเวณชายแดน โดยให้ดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างสงบและก็เป็นมิตร โดยคำแถลงการดังกล่าวนี้คุณผู้ชมมีขึ้นผ่าน Facebook ส่วนตัวนะของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ คือหลังจากที่เขาเนี่ยเดินทางมาเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการนะคะ นายหว่องเนี่ยเขาก็โพสต์ Facebook บอกว่าการมาเยือนครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย และถือเป็นโอกาสดีในการพบปะหารือกับพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ในการหารือผู้นำทั้งสองประเทศได้ยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกันในการกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พร้อมกับแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะในประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจในระดับโลก อาทิเช่นพลังงานทดแทน เครดิตคาร์บอน และก็ความมั่นคงทางอาหารนายหว่องค่ะยังพูดถึงความกังวลต่อสถานการณ์ตึงเครียดที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้ พร้อมกับเน้นย้ำนะคะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้ง แล้วก็มุ่งเน้นการพูดคุยเพื่อหาทางออกอย่างสร้างสรรค์และสันติ โดยเขาบอกว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นนี้ ประเทศสมาชิกอาเซียนไม่ควรปล่อยให้ข้อพิพาททำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเรานายหว่องนะบอกว่าสิ่งสำคัญคือการรักษาสันติภาพเสถียรภาพของภูมิภาค และว่าการส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของอาเซียน ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ร่วมกันของทุกประเทศในภูมิภาคนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าฮุนมาเน็ตไปดีลอะไรมาได้นะคะ ไปเป่าหูแบบไหนนะ แต่ว่าคนสิงคโปร์ค่ะไม่ได้เห็นด้วยกับผู้นำซะทีเดียวนะ เพราะว่าในโลกโซเชียลของสิงคโปร์ในขณะนี้ค่ะมีการพูดถึงนะว่าออกมาวิจารณ์พฤติกรรมอันน่ารังเกียจของผู้นำเขมรที่ใช้เรื่องส่วนตัวเนี่ยมาแบล็กเมลนักการเมืองไทย โดยเรื่องที่ทำไมชาวสิงคโปร์ถึงออกมาเสนอให้ขับกัมพูชาออกจากการเป็นสมาชิกอาเซียนกันนักนะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ เพราะว่าถ้าหากย้อนไปเมื่ออดีตมีอดีตเอกอัครราชทูตสิงคโปร์คนหนึ่งนะคะ ก็เคยเสนอเรื่องนี้มาแล้ว เหตุผลหลักๆค่ะ คือชาวสิงคโปร์เนี่ยมองว่ากัมพูชาเป็นตัวแทนของจีนในการสร้างความวุ่นวายในอาเซียน นอกจากประเด็นเรื่องการแบล็กเมลแล้วก็พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซนแล้ว ชาวสิงคโปร์ยังวิจารณ์ว่าฮุนเซนเนี่ยครองอำนาจมาถึง สี่สิบ ปีแล้ว แต่ประเทศกัมพูชาก็ยังล้าหลังอยู่เลย แล้วก็มีการกล่าวหาว่าประเทศนี้เต็มไปด้วยการฟอกนะคะ แล้วก็ฮุนเซนยังเคยให้ที่หลบภัยแก่พวกต้มตุ๋นชาวจีนในประเทศของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เรียกว่าเงินถึงก็พึ่งพี่เขาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือภาพที่ชาวสิงคโปร์มองว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นอันธพาลเป็นเผด็จการชราที่ควรไปพบจิตแพทย์แล้วก็เป็นคนทรยศต่อชาวกัมพูชา รวมไปถึงเพื่อนและพันธมิตรทั้งหมดด้วย ด้วยพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจเหล่านี้นะคะ มีความลับอย่าไปบอกนะคะ ชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เลยมองว่าอาเซียนเนี่ยไม่สามารถสงบสุขได้หรอกถ้ามีผู้นำอย่างฮุนเซนอยู่ในกลุ่มทำให้ข้อเสนอเรื่องการขับกัมพูชาออกจากอาเซียนถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะในกระแสโซเชียลมีเดียของลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ร้อนแรงเช่นเดียวกัน มีแนวคิดว่าอยากให้แบ่งกัมพูชาออกเป็นสามส่วน เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นค่ะ อยากให้ไทยเนี่ยได้ดินแดนเก่าช่วงสมัยสยามกลับคืน อยากให้เวียดนามเนี่ยทวงคืนพื้นที่ที่กัมพูชาเคยให้เช่า เก้าสิบเก้า ปี แล้วลาวเนี่ยก็เสนอตัวขอพื้นที่ออกทะเลผ่านกัมพูชาตอนกลางนะคะ ก็ตามภาพเลยคุณผู้ชมแนวคิดนี้นะแม้ว่าจะสุดโต่งแต่ก็สะท้อนถึงแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองที่ฮุนเซนกำลังเผชิญอย่างหนักหน่วงในระดับภูมิภาคนั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่ฮุนเซนนะที่เก่งเรื่องโซเชียลนะคะ ตอนนี้ชาวโซเชียลก็กำลังตีกับฮุนเซนเหมือนกันค่ะ